สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ผม ทดลองขับนะครับ ก็คือเอารถตัวเองนี่แหละ ลองเติมน้ำมันesso นะครับ esso แล้วก็ลองขับโดยใช้ความเร็วอยู่ที่ rate ไม่เกิน120 นะครับ rate ไม่เกิน120มาถึงอำเภอนางรองนะครับเติมที่ เริ่มเติมน้ำมันที่ปั๊ม ที่บางใหญ่นนทบุรี นะครับเดินทางมาถึงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ใช้ระยะทาง330ถ้วน330ถ้วนครับน้ำมันที่เติมกลับไปเนาะผมพอดีว่าที่นี่มันไม่มี ปั๊มesso นะครับก็มีแต่ปั๊มคาลเท็กซ์ซึ่งผมก็เติมประจำอยู่แล้ว นะครับ น้ำมันessoถามว่าดีไหมดีได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับเมื่อกี้ผมเติมไป 19.501 นะครับ 19.501 ก็ได้ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 16.92 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมมีตัวเลขอยู่ นะครับ กี้แคปหน้าจอไว้ นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ 16.92 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือบอกตรงๆนะทั้งเหยียบทั้งอะไรด้วยครับก็เลย ได้อัตราสิ้นเปลืองแบบนี้ นะครับ พอเราได้อัตราสิ้นเปลืองแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าesso มันดีนะ แล้วผมเติม B7 ของเขา นะครับ ใช้essoมา สลับมาใช้อยู่พักใหญ่ เพราะว่าessoอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านผม ใกล้ๆที่พักที่ผมอยู่ที่กรุงเทพ นะครับ esso วิ่งโอ้โหสุดยอดนะครับน้ำมันessoเนี่ย ผมแต่ก่อนผมไม่เคยเติมนะ ผมเพิ่งมาเติมช่วงหลังๆนี่แหละช่วงที่ มีปั๊มน้ำมันในแถวบ้านนะครับ ก็เติมesso ถังหนึ่งนะครับ วิ่งจาก กรุงเทพ ถึงบุรีรัมย์ นางรองนะครับระยะทางอยู่ที่ 330 กิโลเมตร นะครับจากบางใหญ่นะ ตามจริงผมมีน้ำมันessoอยู่ในถังอยู่ แล้วก็ขับไปประมาณสัก70กว่าโล นะครับ70กว่าโลก็มาเติมอัดแบบเต็มถังเต็มคอถ่านเลย นะครับเต็มคอน้ำมันไม่ใช่คอถ่านคอน้ำมัน เขย่ารถนะครับเติมแบบเขย่ารถด้วยแล้วก็กลับมาเติมที่นางรอง ก็เขย่ารถเช่นเดียวกัน นะครับ ได้อัตราสิ้นเปลืองที่โอเค นะครับประหยัดน้ำมันพอสมควร สำหรับรถผม ซึ่งผมนั้นผมยืนพื้น100 110 120นะครับ110 120ก็ขับอยู่ประมาณนั้นบางช่วงก็เหลืออยู่ประมาณ80 90ช่วงที่รถติด นะครับรถติดส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ5 ถึง 6 50ไม่ถึง50โลหรอกประมาณ20โลได้นะครับ20โลได้แต่ว่าก็ใช้รอบสูง ใช้เกียร์3 2 3 4 3 4อยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็เล่นรอบสูงก็คือถ้ากดรอบสูงมากๆบ่อยๆเข้าอ่ะคือมันจะทำให้รถเปลืองน้ำมัน นะครับรถเปลืองน้ำมัน เนี่ยอย่างหน้าจอตัวนี้นะครับอย่าไปเชื่อมันเยอะนะครับนี่อย่าเชื่อเยอะนะครับ เนี่ยแต่หน้าจอตัวนี้ไอ้ค่าเฉลี่ยตรงเนี้ย ผมเคย บอกถ่ายคลิปให้ FC ดูบ่อยแล้ว นะครับว่าหน้าจอตัวนี้อย่าไปเชื่อมันเพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามที่เท้าเราเร่งนะครับ เราเร่งไปขนาดไหนก็คือมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณเนี้ย นะครับแต่พยายามทำไงก็ได้ครับผมจะทำให้ตัวเลขมันอยู่ที่ราวๆ16 17เนี่ยเวลาผมขับผมก็จะตัวเลขมันอยู่ราวๆเนี้ย16 17นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ ตามเท้านะครับ คือมันจะไปตามเท้าเลย นะ ก็ ใครที่เติมเอาง่ายๆนะผมเติมมาทุกปั๊มแล้ว ยกเว้นปั๊มเดียวคือปตท.ผมไม่เติม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่เติมปตท.เติมปตท.ครั้งหนึ่งแบบโอ้โหรีบวิ่งให้หมดเลยอะ200ตอนนั้นคือมันไม่มีปั๊มไงเราอยากได้ปั๊มคาวเทค บังเอิญมันไม่มีอะปตท.ก็ปตท.วะ เติม200ครับแต่200สมัยก่อนคือเติมพอวิ่งไปเติมคาวเทคได้ นะครับ ผมบอกเลยถ้าน้ำมันที่ดีที่สุดเนี่ยเหลือเชลครับเพราะว่าตอนนี้เชลผมไม่เติมเพราะว่า คือใช้เหตุผลตรงที่ว่าเชลเนี่ยคือ เขาเป็นน้ำมันที่ ค่อนข้างแพงอยู่ตอนนี้ แพงครับแล้วก็ save รายจ่ายด้วย นะครับแล้วก็เติมหันมาเติมพวกคาวเท็กซ์พวก เอสโซ ก็ดี นะครับผมทดลองใช้ด้วยตัวเอง อัตราเร่งนะครับดีด้วย นะครับ อัตราเร่งดี เหยียบแซงนี่โอ้โหชิวชิวชิวเลยเอสโซนะครับเหยียบแซงนี่วิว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 เลย แต่ถ้าเป็น Caltex ก็โอเคครับ Caltex แล้วก็เป็นPT ที่ผมใช้อยู่ก็คือ PT เพราะว่า PT นั่นนะเป็นน้ำมันที่เอาออกจากคลัง ทุกวันนะครับออกจากคลังทุกวันแล้วผมก็จะมีปั๊มประจำของผมอยู่ ไม่กี่ปั๊มในกรุงเทพ แล้วก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดส่วนใหญ่ผมก็จะเลือก PT ถ้าเป็นแถวบ้าน แม่บ้านผมนะผมจะเลือก PT แต่ถ้าเป็นแถวกรุงเทพ ส่วนใหญ่ แต่ก่อนนะ ผมก็จะไปเติม Caltex ส่วนใหญ่จะเป็น Caltex มากกว่า แล้วก็มาเติม เอสโซเพราะว่าเอสโซเพิ่งมาเปิดใหม่หลังบ้าน ก็เลยไปเติมที่นั่นนะครับเพราะว่ารถไม่ค่อยเยอะด้วยก็เลยเติม Caltex เติมเอสโซ นะครับเติมเอสโซก็โอเคนะ ผมว่า น้ำมัน จากที่ผมลบล้างเลยนะ เอสโซน้ำมันดีแล้วก็ใสกิ้งเลยไม่ค่อยมีฟองด้วย ขนาด B7 เขานะ ผมยืนดู นะครับแล้วก็เป็นคนเติมเองด้วยส่วนหนึ่ง นะครับเติมเองด้วยส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็น Caltex สามารถยังมีฟองมันก็แอบมี ถ้าเรากดไม่เป็นจังหวะเดี๋ยวแบบว่ากดฟูดกดมิดกับไอ้มิด ตัวหัวจ่ายเลยก็ ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าค่อนข้างที่จะอันนี้เลยนะค่อนข้างที่จะ มีฟอง ถ้าเป็น Caltex แต่ถ้าตัวที่ฟองเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาคือ PT อันนี้คือ3แบรนด์นะครับ Caltex มีฟองอยู่แต่ค่อนข้างน้อย ส่วน เอโซไม่ค่อยมีฟอง คือมีอ่ะ B อ่ะ คือ ไม่ค่อยแบบฟองไม่ค่อยเยอะอ่ะ เอาง่ายๆตีสักถ้า เอาง่ายๆตีสักประมาณ2เอาตีให้ 5% ส่วน Caltex ผมตีให้อยู่ประมาณ 7-9% อันนี้คือเรื่องฟองนะ แต่ PT เกือบ 10ผมตีให้ 10% เลยอะ ฟองเวลากดแบบเต็มหัวใจแต่ฟู มีแต่ฟอง แล้วเวลาเราเติมน้ำมันอะส่วนใหญ่หลายคนชอบเติมแล้วตัด เติมแล้วตัดในทีนี้ฟองอากาศในฟองอะฟองน้ำมันอะ ที่มันอยู่ในน้ำมันแล้วเวลาเราเติมไปในถังส่วนใหญ่มันจะมีช่องโหว่อยู่นะครับผมก็จะใช้วิธีการไล่ลมโดยการ เติมอัดถังแล้วก็เขย่ารถ นะครับเติมอัดถังแล้วก็เขย่ารถ มันจะทำให้ได้น้ำมันที่เต็มที่ แต่บางคนบอกว่าไม่ต้องเติมไม่ต้องเขย่ารถหรอกไม่ต้องอัดถัง เดี๋ยวปั๊มข้างหน้าก็มีปั๊มแต่ ถ้าคนคิดอย่างนั้นมันใช่ครับ แต่สำหรับผมไม่ใช่ เพราะผมเนี่ยเวลาเติมน้ำมันทีต้องเป็นลักษณะแบบนั้น เติมให้เต็ม limit ไปเลย เราอาจจากกรุงเทพมา แล้วเรามาเติมแถวๆเนี้ยเนี่ย ถ้าเป็นแถวอีสานใต้ แนะนำว่า ประมาณสัก200ถึง300โลอ่ะ ควรเติมแล้ว ถ้าคุณวิ่งระยะทางเกิน700กิโล นะครับ อย่างของผมเกือบ500โลผมก็มาเติมที่นางรอง เพราะว่าไปเติมแถวบ้าน น้ำมันแพงมาก นะครับ บวกจากอันนี้นะตรงนี้นะ จากนางรองเนี่ยไปถึงบ้านแม่บ้านผมนะ ห่างกันอยู่20กว่าสตางค์ จากกรุงเทพ นางรองอ่ะจาก นางรองมา ก็บอกว่า50กว่าตังค์50นะครับ เพราะว่าไปถึงบ้านแม่บ้านผมมา16สตางค์16สตางค์คือระยะทางแค่นี้16สตางค์ นะครับ ก็เลยต้องเติมแถวๆนางรองก่อน เติมให้เต็มเข้าไว้ห่างจากกรุงเทพ300โล30สตางค์นะ ไม่ถึง30หรอกน่าจะประมาณเท่าไหร่วะ27สตางค์27สตางค์ มันบางคนบอกว่ามันไม่เยอะ มันไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เติมที่ไหนก็ได้ใช่ครับเติมที่ไหนก็ได้แต่ผมอ่ะจะเน้นการเติมน้ำมันเต็มถังเข้าไว้ เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อที่จะ เวลาเราขับรถทางไกลอ่ะ มันก็ จะได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องของน้ำมัน เพราะว่าเวลาผมเข้ากรุงเทพแล้วขับอยู่ในแถวแถว ต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะ หาปั๊มเติมยาก เพราะว่าเราชินกับการอยู่กรุงเทพไงวิ่ง2 โลเจอ2 โลเจอแต่ถ้าเป็นบ้านอย่างบ้านผมอะ ไปตัวอำเภอไปปั๊มน้ำมันอะ เอาปั๊มที่ใกล้ที่สุดเลยนะ ปั๊มที่ใกล้ที่สุดที่ไม่ใช่ปั๊มหลอดไม่ใช่ปั๊มตามหมู่บ้านนะ ใกล้ที่สุดคือ13 โล นะครับ13 โลแต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาอีกอำเภอหนึ่งก็ราคาเท่ากับในเมือง นะครับราคาเท่ากับในเมือง แต่ถ้าเป็นในส่วนของบุรีรัมย์อะราคาน้ำมันจะถูก โดยเฉพาะถ้าเราวิ่งแบบสาย อีสานใต้เนี่ยน้ำมันจะถูกไล่ลงมาเลยครับตั้งแต่โคราชมาไล่มา บุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับถ้าไล่ตามอำเภอก็จะเป็นอำเภอปากช่องปากช่องเสร็จมาปักธงชัยปักธงชัยเสร็จมาโชคชัยโชคชัยเสร็จก็ไล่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 ไป นะครับ ก็ สรุปง่ายๆเลย นะครับ ว่าเติมน้ำมัน สำหรับผมที่ดีที่สุดเลย นะครับผม ถามว่าแบรนด์ที่ผมยังติดใจให้แบบ ให้ใจไปเลย 100% ผมยังเติมคาเทคอยู่ ผมให้คำว่าก้ำกึ่งแล้วกัน นะครับ เพราะว่า2แบรนด์นี้มันขี่กันมากอย่างเช่น esso กับ Caltex มันขี่กันเยอะเหลือเกิน นะครับ ขี่กันเหลือเกิน เพราะว่าผมไม่เคยใช้ จนหมดถังไง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้หมดถังใช้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็เติมแล้วหรือถ้าแบบว่ากรณีที่แบบว่ารอราคาน้ำมันมันลงมากกว่านี้ผมก็จะใช้เกือบหมด หรือ เรามาอยู่บ้านแล้วเราเข้ากรุงเทพ นะครับ ก็จะใช้หมด นะครับลองเติมมาทุกปั๊มเลย นะครับปั๊ม PT ก็ผมได้ ระยะทาง 1,100 แบบสูงสุดเลยนะ 1,100 กับอีก50 กิโลที่เคยได้ อันนี้คือ PT นะ เติมแบบเดียวกันเป๊ะ ส่วน esso ผมไม่เคยวัดแบบหมดถังแต่ว่าครึ่งถังเนี่ยครึ่งถังเนี่ยผมได้550แบรนด์อื่นผมได้530นะครับแบรนด์อื่นผมได้530เพราะว่าเราไปวิ่ง ขับใช้ในกรุงเทพ แล้วรถมันติดก็ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็จะหายไปด้วย นะครับ ยิ่งรถติดมากๆเข้าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะยิ่งแย่ลง แล้วก็ ปั๊มคาวเท็กซ์ที่เคยได้ แบบสุดๆก็คือ600กิโลครึ่งถัง แล้วก็ได้735เลยครึ่งถังมาด้านซ้ายอะครับนิดนึง735 745ถ้าจำมาตัวเลขไม่ผิดนะ แบบเว้ยเราเข้ากรุงเทพเราสามารถ ใช้น้ำมันได้ ไม่ ประมาณ43ลิตร43ลิตรเอาแบบกะๆเอานะ43ไม่ใช่43 45 45ลิตรได้700กว่าโลก็ถือว่า ประหยัดอยู่นะ ผมใช้เองนะ อย่าดราม่ากับผมนะเพราะว่า ผมทำมาทุกรูปแบบแล้วนะครับ มันก็ได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงตามที่ผมได้แจ้งทุกท่านได้ทราบ นะครับ ใครใช้น้ำมันอะไรอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับว่าปั๊มไหนดีที่สุดนะครับสำหรับทุกคนนะ รถผมก็ ยังไม่เคยลองเชล ว่าวิ่งได้ไกลเท่าไหร่แต่เคยลอง B10 เขาครั้งหนึ่ง B10 เขานะตอนนั้นที่เติม B7 เสร็จแล้วก็ไปเติม B10 ครั้งหนึ่งก็ ถามว่าวิ่งได้เท่าไหร่ก็ประหยัดอยู่ เชลนะ ประหยัดอยู่แต่ไม่เคยได้แบบได้ลองจับดูอ่ะไม่เคยได้ลองจับดู นะครับ ไม่เคยลองจับกิโลดูว่าวิ่งได้เท่าไหร่ นะครับ ส่วนน้ำมัน Power Pure ผมไม่เคยได้เติมนะ เพราะว่ามันแพงหูฉีก ก็เลยไม่ไหว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครเติมน้ำมันอะไร คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนเรื่องความแรงนั้นก็ไปพิสูจน์กันเอาเองแล้วกันผมไม่ขอพิสูจน์ให้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo แล้วก็เพจ tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ